รถทำงานทำเงิน ไมล์แท้วิ่งน้อยมาทางนี้ค่ะ Toyota COMMUTER รถมือ 2 เกรด A นะคะ วันนี้น้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ นี่เลยที่อยู่ข้างๆน้องฝนก็เป็นปี 2017 ราคาอยู่ที่ 779,000 บาท เครื่อง 3.0 นะคะ สีบรอนซ์คันนี้เลยค่ะ นี่สภาพก็ใหม่อยู่นะคะ แล้วก็นี่ไฟก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์ Toyota ตรงนี้เลยค่ะ มาด้วยกับกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมตัดกับสีรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมรถอ้อเดี๋ยวค่ะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ถึง 2 ช่องเลยนะคะ นี่เลยไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็มาที่ข้างๆกันเลยนะคะแม็ก จากแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนพามาชมภายในรถกันนะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เบาะผ้าก่อนที่จะไปชมภายในรถ เดี๋ยวน้องฝนแกะ ให้ลูกค้าดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ ว่ารถของน้องฝนสวยทุกคันเลยนี่ค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ ก็ยังเป็นเม็ดกลมๆเรียงสวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่รับประกันเลยนะคะ ว่ารถของน้องฝนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก็ไมล์แท้ 100% ค่ะ นี่ ตัวน็อตอะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ ไฟก็เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมด้านในรถกัน นี่คันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า 4 แถว 14 ที่นั่งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใครที่มองหารถทำเงินทำงาน รับส่งนักเรียนหรือว่ารับ นักท่องเที่ยวนะคะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ สามารถจับต้องได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่แอร์อะไรใช้งานได้ปกติเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทางร้านมีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงหรือว่าประแจนะคะ มาต่อกันในส่วนด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลย ข้างหลังนะคะ ก็มีกระจกมองหลังให้ด้วย แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ นี่มีตาสัญลักษณ์ให้เลยแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดประตูข้างหลัง กดตรงนี้เลยค่ะ นี่แล้วก็ยกขึ้นนะคะ ง่ายมากนี่ ข้างหลังก็สามารถตั้งของได้นะคะ หรือว่าสอดกระเป๋าไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ เก้าอี้ตรงนี้สามารถพับได้นะคะ ลูกค้านี่ที่พับก็คือจับตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ พับตั้งของได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวน้องฝนให้ดูน็อตข้างบนนะคะ นี่น็อตยังแบบปกติเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยเลื่อนเลยนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ เม็ดอาร์ต นี่เป็นเม็ดกลมๆเรียงสวยงามได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ ดูข้างบนตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถเปิดประตูจากด้านในรถได้นะคะ คนที่อยู่ข้างในรถ เวลาอยากเปิดประตูก็สามารถกดเปิดตรงนั้นได้เลยนะคะ ลูกค้า เวลาปิดนะคะก็ <laughs> แบบนี้เลยค่ะสองมือนะคะ ถ้ามือเดียวอาจจะไม่รอดนะคะ เดี๋ยวน้องตามน้ำฝนมาชมในส่วนของด้านหน้าผู้คนขับบ้างนะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ กุญแจก็เสียบตรงนี้เลยค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นของน้องฝนไมล์แท้ 100%ค่ะ มี belt ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สามารถรัดเข็มขัดได้นะคะ นี่ให้ตากล้องซูมกันไปเลย นี่ตากล้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็สามารถพับกระจก นี่ ตรงนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ล็อกปุ่มปลดล็อกกระจก แล้วก็ขึ้นแบบออโต้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโลเลยค่ะลูกค้า หากลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หรือว่าโทร 0950304555 นะคะ หรือว่าติดต่อน้องฝน 0810932445 นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ